ร้องดังๆ สู่วงลำช่วยกันร้องเร็ว ขอให้ เล่นฟ้อนลำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าร้องกันเฮ้ย มาสู่วงลำเราเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์ไม่วายละกรรม ขอให้ ฟ้อนลำเพื่อสามัคคีเอ่ย